ต่อมลูกหมากก็ถือว่าเป็นหนึ่งในระบบสืบพันธุ์เพศชายครับ โดยที่ขนาดของมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ รูปร่างจะคล้ายๆเป็นทรงเหมือนเกลารัดนะครับ อยู่ตำแหน่งบริเวณคอกระเพาะปัสสาวะโอบล้อมหุ้มท่อปัสสาวะส่วนต้นเอาไว้ครับ หน้าที่สำคัญของต่อมลูกหมากจริงๆก็คือเป็นอวัยวะที่สร้างสารเลี้ยงน้ำอสุจิครับ เกิดจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงของตัวต่อมลูกหมากซึ่งเป็นไปตามวัยครับ ในคนปกติโดยทั่วไปเมื่อมีอายุเยอะขึ้นต่อมลูกหมากก็จะมีขนาดที่โตขึ้นใหญ่ขึ้น ด้วยตำแหน่งของต่อมลูกหมากนั้น พอเวลามีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตัวต่อมลูกหมากก็จะไปกดเบียดบริเวณตัวคอกระเพาะปัสสาวะ และตัวท่อปัสสาวะส่วนต้นครับทำให้การปัสสาวะเป็นไปได้อย่างยากลำบากมากขึ้น อาการที่มักจะมาในคนที่มีภาวะต่อมลูกหมากโต ก็จะเป็นลักษณะของอาการที่ปัสสาวะออกยากปัสสาวะพุ่งน้อยลง ต้องใช้แรงเบ่งมากขึ้น ปัสสาวะกระปิดกระปอย มีการตื่นฉี่ปัสสาวะกลางดึก มีการกลั้นปัสสาวะลำบาก เป็นต้นครับ เป็นการลดขนาดต่อมลูกหมากด้วยพลังงานความร้อนจากไอน้ำครับ ซึ่งวิธีการก็คือจะเป็นการส่องกล้องผ่านทางท่อปัสสาวะเข้าไป แล้วก็จะเป็นการฝังเข็มเข้าไปในเนื้อต่อมลูกหมากจากทางด้านของตัวท่อปัสสาวะ แล้วก็ปล่อยพลังงานไอน้ำความร้อนสูง ตัวไอน้ำความร้อนสูงตรงนี้เข้าไปฆ่าหรือไปทำลายตัวเซลล์ต่อมลูกหมากครับ ทำให้เซลล์ตรงนั้นน่ะตาย แล้วก็จะมีการฝ่อลง และร่างกายก็จะมีการดูดซับ ทำให้บริเวณตัวต่อมลูกหมากที่มันโตเบียดท่อปัสสาวะส่วนนั้นน่ะค่อยๆฝ่อลง แล้วก็คลายบริเวณการอุดตันของตัวต่อมลูกหมากครับ จริงๆแล้วเป็นหัตถการที่สามารถทำเสร็จได้ภายในวันเดียวครับ ผู้ป่วยไม่จำเป็นจะต้องนอนโรงพยาบาล สามารถกลับบ้านไปดูแลพักฟื้นดูแลรักษาตัวต่อที่บ้านได้ โดยที่จะมีสายสายสวนปัสสาวะค้างไว้ประมาณ สาม วันถึง เจ็ด วันครับ แล้วค่อยติดตามกลับมาเอาสายสวนปัสสาวะออก หลังจากที่เอาสายสวนปัสสาวะออกเนี่ยอาจจะยังมีอาการปัสสาวะลำบากอยู่ได้ในช่วงต้นนะครับ อาการจะเห็นผลได้ประสิทธิภาพสูงสุดจริงๆเลยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง เดือนถึง สาม เดือนหลังทำหัตถการครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีข้อบ่งชี้ในการทำหัตถการครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เคยได้รับยามาแล้ว แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนจากการใช้ยาเยอะ หรือว่าเคยได้รับยามาแล้วมีอาการดีขึ้นในช่วงแรก แต่ช่วงหลังเนี่ยมีอาการแย่ลง จนทำให้มีภาวะปัสสาวะลำบากมากขึ้น หรือมีภาวะปัสสาวะไม่ออกจนต้องใส่สายสวนปัสสาวะครับ หรือมีภาวะติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะบ่อยครั้ง หรือมีโรคประจำตัวอื่นๆที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการผ่าตัดครับ โดยที่หัตถการชนิดนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในหัตถการที่มีความเสี่ยงต่ำและนอกจากนี้ยังไม่ส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศด้วยครับ